แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สามธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นการอัปเดตข่าวช่วงดึกแล้วนะคะ อัปเดตล่าสุดจากเพจอนุวัตจัดให้ โดยได้สรุป สาม โครงการสำหรับการเยียวยาเกษตรกรนะคะ จากนั้นไปสรุปรายละเอียดกันอีกรอบตอนท้ายคลิปนะคะ
วันนี้อ่านข่าวแต่ในห้องน้ำนะฮะ วันนี้มีวาระพิเศษเป็นข่าวดีที่จะต้องบอกครับ ล่าสุดธกส.ประชุมเป็นวาระพิเศษนะครับ อนุมัติเงินที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรทั้งคนปลูกข้าวและชาวสวนยาง ฟังดีๆนะฮะ วันนี้ธกส.อนุมัติเงินงบประมาณนะฮะ ในการช่วยเหลือโครงการประกันราคาข้าวปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกสิบห้า ธกส.จะจ่ายเงินให้คุณวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคมนะครับ อีกหนึ่งโครงการที่หลายๆคนรออยู่ นั่นก็คือโครงการบริหารจัดการเงินช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าพูดง่ายๆตามภาษาชาวบ้าน โครงการช่วยเหลือผู้ปลูกข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท สูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่ต่อหนึ่งครัวเรือน ธกส.จะเริ่มทยอยจ่ายเงินให้ คือ สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคม ส่วนพี่น้องชาวสวนยางครับ ธกส.อนุมัติเงินช่วยเหลือประกันราคายางพารา จะเริ่มจ่ายเงินวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม วันนี้ประชุมวาระพิเศษ บอกข่าวดีให้ โอเคนะ
เปิดไทม์ไลน์เงินช่วยเหลือชาวนา ธกส.เริ่มโอน สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ส่วนเงินจ่ายส่วนต่างประกันราคาข้าว เตรียมโอนในวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ โดยมีเกษตรกรได้รับประโยชน์ สี่จุดหกเก้า ล้านครัวเรือนนะคะ ล่าสุดนายอาคมเติมพิทยาภัยศิษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง และประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้เผยว่าในวันนี้คือ สาม ธันวาคมนะคะ ธกส.ได้จัดให้มีประชุมคณะกรรมการ ธกส.เป็นวาระพิเศษ เพื่อความเห็นชอบกรอบแนวทางการดำเนินงาน และอนุมัติวงเงินงบประมาณรวม หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านบาท ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง โครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่ทับหกห้า เพิ่มเติมนะคะจำนวน เจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเก้าจุดสามหนึ่ง ล้านบาท เกษตรกรได้รับผลประโยชน์ สี่จุดหกเก้า ล้านครัวเรือน โดยธกส.จะดำเนินการโอนเงินประกันรายได้เข้าบัญชีเกษตรกรโดยตรงในวันที่ เก้าถึงสิบสาม ธันวาคม สอง โครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี หกสี่ทับหกห้า ในอัตราไร่ละ หนึ่งพัน บาทสูงสุดไม่เกิน ยี่สิบ ไร่หรือไม่เกิน สองหมื่น บาทต่อครัวเรือนนะคะวงเงินงบประมาณ ห้าหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ล้านบาท เป้าหมายเกษตรกร สี่จุดห้าเจ็ด ล้านครัวเรือน โดยจะเริ่มโอนในวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้ และ สาม โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ สาม วงเงินงบประมาณ เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสามจุดหกหนึ่ง ล้านบาท เป้าหมายเกษตรกรอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด ล้านรายนะคะ โดยจะมีการเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทั้งนี้ธกส.มีความพร้อมในการดำเนินงานโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยจะเร่งตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ภายในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนี้ เตรียมการโอนเงินให้กับเกษตรกรแต่ละรายตามสิทธิ์ที่ได้รับในวันที่ แปด ธันวาคมและวันที่ เก้า โดยจะโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรและทยอยจ่ายตามรอบการผลิตที่แจ้งไว้จนถึง สิบสาม ธันวาคม สำหรับอีก สอง โครงการจะดำเนินการตามวันเวลาที่กำหนดต่อไป